ไปครับเขาเซ็นไปที่เรียบร้อยครับเลน B ครับ track B พี่ดีร้อยสองเมตรครับพี่ดี
สี่ พี่ภูมิใช้รถของพี่อู่พี่ตั้มมนตรีสุขสวัสดิ์ครับส่วนเลนเอครับพี่บี้เดอะสกาใช้รถของช่างบิ้กสวนมัน
ก็เดี๋ยวคู่พิเศษเขาจะไม่วิ่งเข้า speed road นะพี่เขาจะวนกลับมาที่เดิมเดี๋ยว
ย้อนกลับมาเหมือนคู่เมื่อกี้
ย้อนกลับมาเหมือนคู่ที่แล้ว มาดูซ้อมกันหนึ่ง run
ตากล้องสื่อมวลชนระวังจะไปเตะโดนเซ็นเซอร์ฟาวของนักแข่งนะครับ
เละ
พร้อมนะครับ
อาจจะดูไฟอย่าดูไฟขอดูไฟเฉยๆอย่าเพิ่งปล่อยนะครับตอนนี้คือพี่ดีเจภูมิยังไม่เคยเห็นไฟว่าออกสตาร์ทจะต้องเตรียมตัวยังไงไฟอะไรปล่อยนะครับ
ครับเดี๋ยวตกใจเดี๋ยวตกใจ
โอ้โห โอ้โห คือถ้าแบบเนี้ยผมว่า พี่ภูมิต้องตั้งใจมากเวลาแกทำอะไรอะดีเจภูมิบอกต้องเต็มร้อยทุกอย่างนะครับผมแล้วก็
แกสุดจริงๆ
สุดจริงๆนะครับ ปกติเวลานั่งรถนี่ก็โอ้โหเขาบอกมาแล้วเมื่อกี้เครื่องบินก็ขับมาแล้วเรือก็ขับมาแล้วนะครับผมรถนี่บอกอันนี้ถือว่าโอ้โหสบายสบายครับ โอ้โห train กันหนักหน่อยเองนะครับ มาดูเวลาจะเป็นอย่างไรครับ ซ้อมกันก่อนนะครับหนึ่ง run ครับสี่ร้อยสองเมตรกับบุรีรัมย์พันเมตรคู่พิเศษยามาฮ่าฟินจัดให้ครับแล้วครับถ้าชนะสอง run ก่อนก็นะครับรับถ้วยแชมป์ไป คือตอนนี้ผมว่าพี่บี้เดอะสกานี่ต่ออยู่แล้วนะครับ ด้วยประสบการณ์นะฮะ อ่าพี่ภูมิใจเย็นๆนะครับพี่ ปึ๊บไปครับเวลา โอ้โห ห่างเยอะห่างเยอะห่างเยอะ โอ้โห เอาละครับรันแรกในการซ้อมนะครับ เวลาไม่รู้เวลาไม่รู้นะครับพี่ดีเจภูมิมันจะอมเวลาอยู่นี่ โอ้ยนี่ทีมงาน ตอนนี้เครียดเลยยามาฮ่าฟินครับ track A ครับฝั่งซ้ายมือพี่บี้เดอะสกาครับ
และ track B ดีเจภูมิครับเจ้าพ่ออาหารคลีนคีโตและ สิ่งที่ทำให้ร่างกายของผู้ชายดูดี
ว้าว โอ้โหต้อง train กันนิดนึงครับนี่เป็นครั้งแรกโดยทีมงานของพี่ดีจีเอ่อพี่ดีเจภูมินะบอกว่าเขาไปซ้อมมานะครับแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ การออกตัวในช่วงแรกแน่นอนครับคนที่มีประสบการณ์กว่านะครับอย่างพี่บี้ครับ คุ้นเคยกับสนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแดร็กเซอร์แทร็กเป็นอย่างดีครับ ทั้งคู่นำรถเข้าเส้นครับ
ภูมิ คุณผู้ชมที่เคารพใครที่ เชียร์ ช่างบิ้กสวนมันก็ต้องบีเชียร์บี้เดอะสกาด้วย
ครับผม
เอฟ ซี ตั้มมนตรีก็ต้องเชียร์พี่ดีเจภูมิด้วย
รถจากสองสำนักนะครับ
ราคาต่อที่แชมป์เก่า สามหนึ่ง ครับ
โอ้ตอนนี้ โอ้ยเหมือนจะ เอ้ยดีเจภูมิมาดีนะครับโอ้ยดีด้วย
เฮ้ยทำไมพี่บี้ใส่เกียร์ช้า
เฮ้ย พี่ภูมิมาดีครับตอนนี้
อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับพี่บี้ใส่เกียร์สองช้าเลยครับ
แล้วก็ ยังไงครับ เป็นโอ้โหดีเจภูมิ
เรียบร้อยครับ
สิบเก้าจุดสี่แปดสาม
เฮ้ย
ครับผม
มวยล้มต้มคนดู
โอ้ ในขณะที่บี้เดอะสกา ยี่สิบจุดสองแปดสอง
ราคาต่อสามหนึ่ง
โอ้ run แรกครับ run แรกดีเจภูมินำไปหนึ่งศูนย์
ศูนย์
พี่อาร์ตแบบอ๋อแต่พี่อาร์ตเขาขับรุ่นวันวันนี้ขับในรุ่นวัยรุ่นติดปิ๊บ
ใช่ ใช่ ตอนแรกจะขับในรุ่นติดกาวเขาไม่มี
แต่กาวแต่กาวอยู่ในปี๊บ
โอ้
อะไรกรีดการ์ดอะไร กรีดการ์ดอะไรคือผู้ชายผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำตรงกลางคือ
สามีว่า
ผัวหนูเขาบอก เฮ้ยพี่พี่โดนพี่ถูกตู่เป็นผัวแล้วนะ
เข้าไปครึ่งเดียวเอง
ดีนะออกทัน
พี่น้องกันแต่ตอนเมาไม่นับ
ไม่ครึ่งหลัง
โอ้โห
เอาครับตอนนี้ดีเจภูมินำไปหนึ่งหนึ่งต่อศูนย์ครับ
เอาครับ ครับผมเปลี่ยนเลนเลยนะครับ
บี้เดอะสกาเอาอีกแล้ว
พิธีตอนนี้ดีเจภูมิมาอยู่ที่ track A ครับในขณะที่บี้เดอะสกาไปอยู่ track B ครับ
แท็กบี ถ้าดีเจภูมิชนะอีกรอบหนึ่ง
จบเลย
ลิเกเลิก
ม้วนเสือกลับบ้าน
สองในสาม
คิดว่าพี่บี้แกจะยอมไหม
ไม่แน่ใจครับแต่เมื่อกี้พี่ๆเกิดอะไรขึ้นทำไมใส่เกียร์ช้ามาก
ไม่แน่ ผมว่าอาจจะเป็นการรับน้องไหมอาอาจจะแบบว่าเพื่อแบบให้แบบสูสีหน่อยนึง
เหรอ่
ไม่รู้แล้วครับ อาร์ตพสุดไปบอกอะไรเมื่อกี้ไปเทรนอะไรลูกพี่
เอาแล้วเว้ยเทนแล้วเว้ยและราคาต่อเยอะด้วยอ่ะ
ตอนนี้ต่ออยู่
ไม่เราบอกว่าเราบอกว่าคือพี่ภูมิอ่ะเขาขับตัวใหญ่แล้วเขาไม่เคยขับฟิน
เยอะ
เราก็เลยบอกว่าไปออกอ่ะไม่ต้องออกแบบมืออาชีพ ให้ตบเกียร์หนึ่งเลยแล้วออกออกออกหนึ่งให้เต็มไม่ต้องไปออก
โอ้ ไปดูครับ
โอ้ยพี่บี้ออกตัวห้อยครับ
โอ้ ยร้านนี้เข้า
ออกห้อยเลยครับสะดุดครับ
เข้าเกียร์ไม่ได้ฮะเข้าเกียร์ไม่ดี
เข้าเกียร์ไม่ดีครับเข้าเกียร์ไม่ดีแม่เครื่องมันอาจจะร้อนแล้วด้วย
เรียบร้อยครับ
ไม่เราไปบอกว่า
เอาแล้วราคากลับมาแล้ว
หนังเรื่องนี้ยาวแน่ตอนนี้มาหนึ่งต่อหนึ่งครับผมเดี๋ยวรบกวนเวลา
ยาวครับตอนนี้
เอฟ ซี สักครู่หนึ่งเนื่องจากเรามีเวลานะครับผม
ใช่
รอบนี้ใครจะชนะ
ถ้าเป็นพี่นะพี่มองว่าพี่ภูมิชนะแน่นอน
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เป็นผมผมว่าพี่บี้
ทำไมอ่ะ
อ้าวเห็นไม่ตรงกันเอาแล้ว
ไอ้อ้าวฟักแฟนคิดว่าใครจะชนะ
หนูว่าเออพี่อาร์มค่ะ
ฮะ
อ้าวเขาไม่ได้ลงแข่งเหรอคะ
ไว้ไงคนละอัน
คนค่ะขอโทษอีกคน หนูก็ยังเชียร์พี่บี้อยู่ค่ะ
โอเคมาลุ้นกันถ้าตรงนี้ถ้าแบบใครนำก่อนก็ยังมีเรื่องยาวอยู่นะ
ยาว
อ่ายังมีอีกรันต่อไปให้ได้แบบแก้มือกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปเชียร์กันนะครับฟักแฟนเขาเชียร์พี่บี้อยู่แล้วนะครับผมในขณะที่โอ้โหพี่ภูมิไม่เชียร์กันเลยเหรอ
ยาว
เชียร์เหมือนกันค่ะ เชียร์เหมือนกัน
แต่เชียร์พี่บี้มากกว่า
จริง ๆ แล้วหนูดูทั้งสองคนก็หนูก็แบบตื่นเต้นเหมือนกัน มันก็มีโอกาสที่เป็นไปได้ว่าพี่ภูมิจะชนะค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับฟักแฟงไปเชียร์กันนะครับผม ดีครับนี่เป็นรันที่สามครับเสมอกันอยู่หนึ่งหนึ่งครับพี่ที
ใครชนะจบเลยครับ
เอาจบเลยเหรอ
จบเลยดิ
โอ้ยเอาเลยโอ้สองในสามถูกต้อง
สองในสาม
เอาครับสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับ ขออภัยขออภัยสองในสามครับโอ้โหเอาครับ
โอ้โหดูอาร์ตวัสสุครับเป็นห่วงพี่ภูมิดูไปกอรอบให้เลย
อาร์ตพสุดบอกเลยว่า train ให้เต็มที่เพราะว่าพี่ภูมิไม่เคยขับรถเล็ก
เทนให้ ใช่
อ่า แต่พี่ๆเนี่ยไม่ไม่มีใคร train เลยว่ะพี่ๆ
สุดยอด
เราต้องมีการกรอคันเร่งไหมพี่อย่างเงี้ยเกียร์หนึ่งใช่ปะ
ใช่ใช่ก็ล็อกรอบออกตัว
อ่า
เอาครับในสนามครับ
ตอนนี้เข้าไฟทั้งคู่ครับรันสุดท้ายครับรู้เรื่องครับตอนนี้
ลิเกเลิก
บี้เดอะสกา track A ในขณะที่ดีเจภูมิ track B ครับ A หรือ B ตอนนี้เสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่ง run ครับ ผายเขียวโอ้บี้ออกดีกว่าพี่บี้ออกดีกว่า
เรียบร้อยครับ โอ้โห
โอ้ยกล้อด้วยดีเจภูมิดีเจภูมิตามทันไหมตามทันหรือเปล่าโอ้ยตามไม่ทันครับแล้วก็
จบเลยครับอย่างนี้
ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับบี้เดอะสกาใน run นี้
ช่างบิ้กสวนมันเดินดึงหน้าเลยครับเรียบร้อยครับ
โอ้โหแอคเลยแอคมาเลย
โอ้โหแอคเลยเด้
โอ้
ลูกพี่ผม โอ้โหสุดยอด
สิบหกจุดสี่แปดเก้าสำหรับบี้เดอะสกาแล้วก็ฝั่งดีเจภูมิ สิบเก้าจุดห้าแปดหก บี้เดอะสกาคว้าแชมป์ไป
และเดี๋ยวจะมีการมอบถ้วยรางวัลที่บริเวณด้านหน้า track นะครับน้องๆพริตตี้และพี่ๆทีมงานยามาฮ่าเตรียมตัวเลยครับพี่บี้เป็นคนที่จะเอาจริงอะไรแล้วเขาทำได้สุดและทำได้ดีทุกอย่างเสมอ
ครับผม ครับผม
ไม่ใช่แค่การแข่งขันในรูปแบบนี้ที่เราจัดให้นะครับ
ครับ
แม้กระทั่งแข่งกินเงินลูกน้องที่ออฟฟิศเขาก็ชนะอยู่เสมอ
<laughs> คุณไปรู้ได้ยังไง
ผมเป็น เอฟ ซี เขา
โอ้โหเขาแข่งกินเงินที่ออฟฟิศด้วย
เขาเหมือนมีเขาเรียกว่าอะไรเทพเจ้าแห่งชัยชนะเทพีแห่งชัยชนะ
อ่าฮะ อยู่
อยู่ในตัวเขาอยู่
โอ้โหอยู่ในตัวอยู่แล้วและวันนี้เขาก็ทำสำเร็จครับพี่ทีครับ
และอีกหนึ่งครั้งกับแชมป์ประจำสนามนี้บี้เดอะสกา
บี้เดอะสกา โอ้โหไปพูดคุยกับเขาหน่อยครับพี่ทีสักนิดนึงนะครับโอ้โหเดี๋ยวครับขออนุญาตมาพูดคุยกับ
และขอเรียนเชิญนะครับ และขอเรียนเชิญนะครับ
นะครับเดี๋ยว
คุณพลัตปวีชานนท์นะครับผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดกลุ่มสินค้ารถสปอร์ตและครอบครัวบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์นะครับพี่นพครับ
อ่ะเดี๋ยวมอบมอบรางวัลก่อนเลยดีกว่า
มอบถ้วยให้กับผู้ชนะครับบีบี้เดอะสกา
ครับผม ครับผมเดี๋ยวพี่บี้รับถ้วยก่อนนะครับโอ้โหรับแชมป์ไปอีกแล้วครับผม
โอ้ตอนนี้ถ้าเกิดสมมติเอาถ้วยเรียงกันนี่ทำแทนกำแพงที่ออฟฟิศได้แล้วนะ ห้าสี่ห้าใบแล้ว
ครับผมยินดีด้วยกับพี่บี้เดอะสกาครับแล้วก็ขอเสียงให้กับพี่ดีเจภ
ดีเจภู
มิ
มิ
โอ้โหเป็นการแข่งขันครั้งแรกครับพี่ดีเจที
ดีเจพี่บี้เดอะสกาจะได้ถ้วยรางวัลนะครับส่วนดีเจภูมิจะได้รางวัลปลอบใจเป็นน้องพริตตี้กลับไปหนึ่งคนนะครับ
ครับ โอ้โห